สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่แปดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผักกาดหอมหยิบยกเอาเรื่องของ คำว่าทักษิณเป็นเพียงนักโทษหนีคุกเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นในการปิดท้าย แต่ว่าหลักๆก็จะเริ่มต้นจากเรื่องราวบรรยากาศของการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งตอนนี้พรรคการเมืองหลายพรรคเริ่มลงพื้นที่กันแล้วเนี่ยนะครับ หัวข้อในวันนี้เป็นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าพาคนโกงกลับบ้านนี่เป็นหัวข้อนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ บรรยากาศตอนนี้เนี่ยมันคุ้นๆราวกับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งกันซะอย่างนั้นแหละครับ ไม่ใช่แล้วหรอกครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีพรรคการเมืองหลายพรรคเข้าลงพื้นที่กันเพื่อเป็นการช่วงชิงคะแนนเสียงกันแล้วนะครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไปสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่น่าสนใจ คืออะไรครับคือไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แล้งแน่ นี่แหละครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบป้ายไวนิลขนาดใหญ่ไปปรากฏภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมกับข้อความที่บอกว่าอย่างนี้แหละครับไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แล้งแน่ แล้วก็ไปติดกันอยู่ทั่วจังหวัดหนองคายเลยนะครับบอกได้คำเดียวครับว่าเจ๋งครับอันนี้เจ๋ง เจ๋งจริงคือใช้จุดอ่อนของลุงป้อมที่มักจะให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ใช้ตรงนี้แหละครับ ใช้จนกระทั่งถูกอำไปทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยเอาไปสร้างเป็นจุดแข็งได้อย่างลงตัวจริงๆนะครับต้องยอมรับกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลุงป้อมหนีบเอารัฐมนตรีและก็สสพรรคพลังประชารัฐไปลงพื้นที่จังหวัดหนองคาย แล้วก็ไปดูโครงการพัฒนาน้ำบาดาลนะครับแคมเปญเต็มๆเนี่ยคือไม่ร้อนไม่แล้ง กักเก็บน้ำฟื้นชีวิตพัฒนาต่อยอดเกษตรกรไทยด้วยภาษีเกษตรกรพลิกชีวิตเกษตรกรทั่วไทยให้มีน้ำใช้ตลอดปี งบประมาณจากภาษีประชาชนเพื่อประชาชน คืออย่างนี้ครับเดิมทีเนี่ย พลังประชารัฐเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองที่ อ่อนประชาสัมพันธ์อย่างหนักนะครับก็ถูกมองว่าเป็นพรรคคนแก่บ้างล้าหลังบ้างไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมบ้างอะไรบ้าง ทีนี้พอเกิดกรณีของชัชชาติสิทธิพันธ์ขึ้นมาเป็นตัวอย่างเนี่ยก็เลยทำให้คนในพลังประชารัฐเนี่ยเห็น ถึงความแตกต่างในเรื่องการประชาสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ชัชชาติวิ่งไปซดก๋วยเตี๋ยวไปไลฟ์คนดูเป็นหมื่นๆลุงป้อมตรวจราชการโชว์ผลงานมีดูกันไม่กี่คนนั่นแหละครับ แค่ข้อความที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แล้งแน่ข้อความนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าเปรี้ยงครับ พูดถึงกันทั้งประเทศแน่ๆแต่พูดในมุมบวกด้วยนะครับเรื่องอื่นไม่รู้หรอกครับแต่ว่าไม่แล้งชาวบ้านฟังแล้วก็อุ่นใจ แต่ว่าจะแล้งหรือไม่แล้งจริงหรือไม่จริงอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอจนถึงหน้าแล้งปีหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันคือฤดูฝนอยู่ นี่เป็นพรรคพลังประชารัฐเขา ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลอีกพรรคหนึ่งก็คือภูมิใจไทยอันนี้ก็ไม่น้อยหน้าละครับเพราะว่ามากับกัญชาเลยนะครับเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลขนแกนนำพรรคไปที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ไปโชว์ว่ามีผลงานเพียบ กัญชาทางการแพทย์เอ่ยสามสิบบาทรักษาทุกที่เอ่ยฟอกไตฟรีเอ่ยมะเร็งรักษาทุกที่เอ่ยรถไฟความเร็วสูงเอ่ยแล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าประเด็นที่สื่อสนใจเนี่ย คือคำถามเกี่ยวกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรี คุณอนุทินบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าท่านเลือกเราเพื่อมาทำงานให้กับพวกท่าน พิสูจน์ได้ว่าเรื่องกัญชาอสมทำได้สมัยไหนการพัฒนาถนนในจังหวัดก็ดำเนินการกันไปรถไฟความเร็วสูงก็จะผ่านในพื้นที่ลพบุรีซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว เราจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวคราวนี้สามกระทรวงคราวหน้าขอหกกระทรวงเลือกมาเยอะๆพี่น้องไม่ต้องเกรงใจถ้าจะเป็นนายกก็ต้องเป็นกันละ นี่แหละครับคำพูดของอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ไม่แปลกอะไรหรอกครับ คือหัวหน้าพรรคส่วนใหญ่เนี่ยก็แน่นอนครับต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับอาจจะมียกเว้นบางพรรคการเมืองที่หัวหน้าครอบครัวเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนหัวหน้าพรรคนะครับย้ำย้ำนะครับว่าหัวหน้าครอบครัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนหัวหน้าพรรค มีครับพรรคการเมืองที่ว่านี้เนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับเพราะว่าพรรคที่ว่านี้ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วที่จะล้มนั่งร้านทุบพรรคร่วมรัฐบาลยุทธศาสตร์ใหญ่คือแลนสไลด์ทั่วอีสาน ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพื้นที่หลักของพรรคภูมิใจไทยก็ยังอยู่ในย่านอีสานใต้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้กกต.ก็แบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ปรากฏว่าเดิมในอีสานมีอยู่หนึ่งร้อยสิบหกคนคราวหน้า จะได้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองคน ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากพรรคใดก็ตามได้สสไปก่อเป็นกรรมเนี่ยโอกาสจะได้ขึ้นเป็นพรรคอันดับหนึ่งมันจะมีอยู่สูงมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น สนามเลือกตั้งอีสานจึงเป็นที่หมายปองของพรรคการเมืองสามพรรคหลักๆก็คือเพื่อไทยพลังประชารัฐและก็ภูมิใจไทยส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่หลักอยู่นะครับเลือกตั้งคราวหน้า ภาคใต้จะมีสสเพิ่มเป็นห้าสิบแปดคนจากเดิมห้าสิบคน ถ้าเกิดชนะยกภาคเนี่ยก็จะได้สสเท่ากับปัจจุบันแล้วก็ไปเก็บเล็กผสมน้อยจากภาคเหนือบ้างอีสานบ้างภาคกลางภาคตะวันออกกทมบ้างผลออกมาเนี่ยมันก็น่าจะไม่ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับมาถึงไฮไลท์สุดสัปดาห์ เพื่อไทยไปเชียงรายตามเคยครับขายทักษิณ อย่าแปลกใจนะครับว่าทำไมทักษิณเนี่ยยังขายได้ในภาคเหนือและก็ในภาคอีสาน คืออย่างนี้ครับโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็แทบจะไม่เปลี่ยนไปจากพรรคไทยรักไทยเลยนะครับมีเจ้าของพรรคก็คือตระกูลชินวัตรนั่นแหละครับในพรรคก็ประกอบไปด้วยกลุ่มการเมืองท้องถิ่นหน้าตาเดิมๆที่มาจากการดูดบ้างการควบรวมบ้างสมัยที่ตั้งพรรคไทยรักไทยไงแหละครับ เอาละถึงแม้ว่าจะแตกไปยังพรรคพลังประชารัฐบ้างภูมิใจไทยบ้างแต่ว่าแกนหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่เพื่อไทยอยู่เพราะฉะนั้นความมั่นใจในแลนด์สไลด์จึงมีอยู่เสมอนะครับ ยังไงมันก็หลีกหนีความจริงไม่พ้นหรอกครับว่าความนิยมในตัวนักการเมืองของคนไทยเนี่ยยังเป็นเรื่องของภูมิภาคอยู่มากเลยทีเดียวนะครับประชาธิปัตย์เกิดในอีสานไม่ได้เช่นเดียวกับเพื่อไทยแทบจะเกิดในภาคใต้ไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทุ่มสรรพกำลังลงไปในภูมิภาคฐานเสียงเป็นสิ่งที่ทุกพรรคการเมืองต้องทำและพรรคเพื่อไทยก็ต้องทำเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ขนทัพใหญ่ ไปจังหวัดเชียงรายกันเลยนะครับก็นำโดย หัวหน้าครอบครัวขีดเส้นใต้นะครับไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะครับนำโดยหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยเอาพ่อไปนำเสนอ อุ๊งอิ๊งบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าพี่น้องชาวเชียงรายนี่สบายดีหรือไม่ ไม่ค่อยสบายใช่หรือไม่ทำมาหากินลำบากหนี้สินท่วมท้นใช่หรือไม่ไม่เป็นอะไร ขอให้พี่น้องอดทนอีกนิดถ้าวันนี้ทุกข์ยากพรุ่งนี้ต้องดีขึ้นแน่นอนถ้าพรรคเพื่อไทยได้กลับมาดูแลประชาชนอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกเป็นเกียรติที่มาเยี่ยมชาวเชียงรายชาวเชียงรายไม่เคยลืมพรรคเพื่อไทยเหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยลืมชาวเชียงราย คุณพ่อตั้งใจว่าถ้าได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทยอยากจะให้ทุกฝ่ายในหันหน้าเข้าหากันมีอะไรก็ร่วมมือกันไม่ขัดแย้งกันเพราะพี่น้องกำลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ สิ่งที่ตั้งใจให้เกิดขึ้นก็คือให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าให้พี่น้องพ้นจากความทุกข์ยาก นี่คือคำขึ้นปราศัยของอุ๊งอิ๊งที่จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่แหละครับถ้าหากว่าจะพูดถึงพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายบริหารเนี่ยก็ต้องย้อน กลับไปในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับอย่าลืมนะครับ คราวนั้นเนี่ยการบริหารประเทศของยิ่งลักษณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะนำพาประเทศไปสู่ทิศทางบวกได้ เพราะว่าเป็นช่วงเศรษฐกิจโลกขาขึ้น ไม่มีแล้วครับโรคระบาดไม่มีแล้วครับสงครามแต่สิ่งที่ปรากฏเนี่ยคือความพยายามที่จะนิรโทษกรรมให้กับคนโกง เกิดคอร์รัปชันเกิดทุจริตเชิงนโยบายโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวและการขายข้าวแบบ จี ทู จี รัฐมนตรีติดคุกครับนายกหนีครับ เมื่ออุ๊งอิ๊งพูดถึงโอกาสอีกครั้งหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคำถามก็คือว่าโอกาสที่จะบริหารประเทศหรือว่าโอกาสที่จะพาคนโกงกลับบ้านกันแน่เอาให้ชัดนะครับ ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยประกาศอย่างไม่แยแสเลยว่าจะกลับไทยมีทางเดียวครับที่ทักษิณกลับมาแล้วทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือกลับมาเนี่ยแล้วก็ต้องรับโทษตามกฎหมายเท่านั้นแหละครับกระบวนการที่ควรจะเป็นมันต้องเป็นอย่างนี้ รับโทษและจะขออภัยโทษก็ว่ากันไปตามกระบวนการกฎหมายที่มีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคนไทยเราเนี่ยเดือดร้อนเพราะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าประเทศไทยขาดทักษิณ แต่เป็นเพราะว่าโรคระบาดแล้วก็สงครามต่างหากที่ทำให้ฝืดเคืองกันทั้งโลกเลยทักษิณเนี่ย เป็นเพียงแค่นักโทษหนีคุกเท่านั้นแหละครับ